ข่าวดีข่าวด่วนค่ะ ดีใจกับคนไทยด้วยนะคะ สู่พี่น้องชาวเกษตรกรไทย จีนซื้อข้าวจากไทย 500,000 ตันค่ะพี่ๆ คือเยอะมากๆนะคะ โอ้โห ชาวเกษตรกรและ แบบพวกชาวนานะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ
เวลา 16:03 น.วันนี้ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย 1 ชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเครื่องบินพระที่นั่งของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 8886 เสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ตามคำทูลเชิญของนายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดี แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ในโอกาสฉลองครบ 50 ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน ระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 พฤศจิกายน 2568 โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายฉัตรชัยวิริยะเวชกุล เอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท และกราบบังคมทูลเบิกนายหงเหลย ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และอธิบดีกรมพิธีการทูต สาธารณรัฐประชาชนจีน กราบบังคมทูลเชิญเสด็จลงจากเครื่องบินพระที่นั่ง โดยมีนายหวังอี้ สมาชิกกรมการเมือง ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกลางด้านกิจการต่างประเทศของพรรคคอมมิวนิสต์จีน เทียบเท่ารองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐประชาชนจีน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เด็กชายชาวจีนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายช่อดอกไม้แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเด็กหญิงชาวจีนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายช่อดอกไม้แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี แล้วทรงพระดำเนินผ่านแถวผู้รับเสด็จและคณะติดตามเกียรติยศฝ่ายจีนประกอบด้วย นายซุนเหวยตง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นายจางเจี้ยนเหวย เอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยและภริยา สำหรับคณะติดตามเกียรติยศฝ่ายไทยได้แก่ นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะรัฐมนตรีเกียรติยศนายสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ในฐานะรัฐมนตรีเกียรติยศ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์ นายธานีทองภักดี รองราชเลขานุการในพระองค์ พันโทสมชายกาญจนมณี รองเลขาธิการพระราชวัง พลเรือเอกวีรศักดิ์อ๊อกกังวาน ราชองครักษ์ประจำพระองค์ และพลอากาศเอกเชษฐาเหมือนแก้ว ราชองครักษ์ประจำพระองค์แล้วทรงพระดำเนินผ่านแถวทหารกองเกียรติยศ นางพนิดาเขียวอุไร ภริยาเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง และนางสาวนลินทิพย์หอมวิเศษวงศา อัครราชทูตฝ่ายพาณิชย์ ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายมาลัยข้อพระกร ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารทั้ง3เหล่าทัพ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่งไปยังโรงแรมที่ประทับ ซึ่งเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการ หรือ State Visit ครั้งที่ 2 ในรัชสมัย หลังเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 10 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ เวลา 16:49 น.รถยนต์พระที่นั่งถึงยังโรงแรมไชน่าเวิลด์กรุงปักกิ่ง ซึ่งรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีนจัดถวายเป็นโรงแรมที่ประทับ โดยมีนายวรพจน์เจนสวัสดิชัย อัครราชทูตณกรุงปักกิ่งและคู่สมรส กงสุลใหญ่ที่ประจำการในสาธารณรัฐประชาชนจีนและคู่สมรส พร้อมข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง หัวหน้าสำนักงานทีมประเทศไทย ชุมชนคนไทยในกรุงปักกิ่ง พระสงฆ์เจ้าของธุรกิจ นักเรียน นักศึกษาในกรุงปักกิ่ง และนายชองมาร์คโพลี ผู้จัดการทั่วไปโรงแรมไชน่าเวิลด์กรุงปักกิ่ง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในครั้งนี้ ถือเป็นประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ ด้วยทรงเป็นพระมหาก
ข่าวดียังความปลื้มปิติสู่พี่น้องเกษตรกรไทยครับจากการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครับเสด็จเยือนจีนอย่างเป็นทางการและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มหาศาลาประชาคมกรุงปักกิ่งครับทางด้านของนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีของจีนเขาเนี่ยนะครับได้กราบบังคมทูลต่อหน้าพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับว่าจีนจะดำเนินการซื้อข้าวจากไทยจำนวนถึง 500,000 ตันกันเลยล่ะฮะก็เป็นข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวนาคนไทยครับที่ได้รับข่าวดีอย่างนี้ผลผลิตของเราจะส่งออกไปที่จีนถึง 500,000 ตันด้วยกันนะครับ
ถือว่าเป็นข่าวดีก็ว่าได้นะคะพี่ๆ คือดีใจแทนพี่น้องชาวเกษตรกรไทยมากๆค่ะ เพราะ จีนนะคะจะรับซื้อข้าว 500,000 ตันนะคะ ฟังไม่ผิดแน่นอนค่ะนะคะ ประเทศจีนจะรับซื้อข้าวไทย 500,000 ตัน พี่ๆ คือเยอะมากๆค่ะนะคะ โอ้โห ชาวนาคือสิดีใจหลายเนาะ เพราะว่ามันบ่แม่นน้อยๆเด้พี่ๆเนาะ แตกต่างกับประเทศเขมร เขมรตอนนี้ข้าวตกอับเนาะ ราคาบ่ถึง 4 บาทหรือ 5 บาทกิโลนะ บ่ถึงเนาะ และประเทศเพิ่นน่ะ เอาข้าวไปถิ่มนะ เพราะว่าราคามันตกต่ำหลายเนาะ ถึงกับประเทศถิ่มเลยนะคะ แล้วก็พี่ๆ ประเทศจีนเนี่ยให้เกียรติประเทศไทยมากๆค่ะ คือแบบต้อนรับประเทศไทยอย่างดีค่ะพี่ๆ คือสุดยอดมาก เห็นแล้วยังแบบ ปลื้ม ปลื้มใจปลื้มอกปลื้มใจนะคะ แทนคนไทยมากๆค่ะ อันนี้หนูก็ขอใช้คำศัพท์พื้นบ้านนะคะ เนาะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้านะคะ ได้ไปเยี่ยมประเทศจีน ถ้าใช้คำศัพท์ผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยพี่ๆไว้ตรงนี้นะคะโอเคเนาะ ก็จบคลิปกันแค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ